สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ สาม นาทีเปลี่ยนชีวิต พอดแคสต์ที่จะพาคุณมาค้นหาแรงบันดาลใจ เติมพลังใจ และเติบโตไปด้วยกันในเวลาเพียง สาม นาที เพราะบางครั้งการเปลี่ยนแปลงชีวิตอาจเริ่มต้นได้จากแค่ไม่กี่คำ เคยไหมครับ เวลาที่ชีวิตดูเหมือนติดหล่มอยู่กับที่ ทุกอย่างดูไม่คืบหน้า เหนื่อยท้อ แล้วก็เริ่มสงสัยว่า เราทำผิดอะไรหรือเปล่าทำไมชีวิตมันไม่เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นสักที แต่บางทีมันอาจไม่ใช่เพราะเราเดินผิดทาง แต่เป็นเพราะเรายังใช้มุมมองเดิมในการมองโลก วันนี้ผมอยากชวนทุกคนลองขยับมุมกล้องในใจดูสักนิด เพราะบางทีการเปลี่ยนชีวิตอาจเริ่มจากการเปลี่ยนวิธีมองสิ่งเดิมๆก็ได้ครับ ผมจำได้ว่าเคยมีช่วงหนึ่งในชีวิตที่รู้สึกว่าอะไรๆก็ไม่โอเคไปหมดเลยครับ งานก็ไม่ดี ความสัมพันธ์ก็วุ่นวาย รายได้ก็ไม่พอ ตอนนั้นผมรู้สึกเหมือนถูกบีบจากทุกทิศทาง เหมือนทั้งโลกกำลังเล่นตลกร้ายกับผมอยู่ตลอดเวลา ผมเคยโทษทุกอย่างนะครับ โทษโชค โทษคนรอบตัว โทษตัวเอง โทษความฝันที่ดูเหมือนไกลเกินเอื้อม จนวันหนึ่ง ผมได้อ่านบทความสั้นๆ ที่พูดประมาณว่า เราจะเปลี่ยนโลกใบเดิมให้สดใสขึ้นไม่ได้ ถ้าเรายังใส่แว่นตาสีเทาอยู่ตลอดเวลา ประโยคเดียวเลยครับ ที่เปลี่ยนผมไปเยอะมาก มันทำให้ผมหยุด แล้วถามตัวเองว่า ฉันกำลังมองชีวิตด้วยสายตาแบบไหนอยู่ ผมเริ่มทดลองปรับมุมมองในแต่ละวัน จากที่เคยคิดว่าทำไมคนอื่นไม่เข้าใจฉัน ผมลองคิดใหม่ว่า ฉันเคยพยายามเข้าใจเขาหรือยัง จากที่เคยมองปัญหาเป็นศัตรู ผมลองมองมันเป็นบทเรียน จากที่เคยเห็นตัวเองเป็นผู้เคราะห์ร้าย ผมเริ่มมองตัวเองเป็นนักเรียนของชีวิตที่ได้เรียนรู้จากทุกประสบการณ์ แม้จะเจ็บปวดก็ตาม สิ่งที่เปลี่ยนตามมา ไม่ใช่แค่ความรู้สึก แต่เป็นการกระทำของผมด้วย ผมเริ่มกล้าขอโทษ เมื่อทำผิด กล้าปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ใช่ กล้าลงมือทำ แม้จะยังไม่มั่นใจเต็มร้อย เพราะผมไม่กลัวชีวิตอีกต่อไปแล้ว การเปลี่ยนมุมมองทำให้ผมเห็นแสงในที่ที่เคยมืด ทำให้ผมใจเย็นกับตัวเองมากขึ้น และค่อยๆ พาตัวเองออกจากวงกลมเดิมๆ ไปสู่ชีวิตที่ผมเลือกเอง บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องรอให้โลกภายนอกเปลี่ยน แต่เราสามารถเปลี่ยนโลกภายในได้ทันที แค่ลองเปลี่ยนมุมมองที่เรามองตัวเอง มองคนอื่น มองความล้มเหลว และมองโอกาส เพราะความจริงแล้ว ทุกความเปลี่ยนแปลงของชีวิต เริ่มจากความเปลี่ยนแปลงภายในใจ แล้วคุณล่ะครับ มีมุมมองไหนในชีวิตที่คุณเคยเปลี่ยน แล้วทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นบ้าง หรือมีมุมมองไหนที่คุณรู้ว่าควรเปลี่ยน แต่ยังเปลี่ยนไม่ได้สักที มาแชร์กันได้นะครับ ในคอมเมนต์ ผมเชื่อว่าการเล่าเรื่องของเราอาจช่วยให้ใครอีกคน กล้าขยับมุมกล้องในใจเหมือนกัน ขอบคุณที่อยู่ฟังกันจนจบนะครับ ขอให้ทุกวันของคุณเป็นวันที่คุณเลือกมองด้วยสายตาที่อ่อนโยน ไม่ใช่แค่กับโลกใบนี้ แต่กับตัวคุณเองด้วย แล้วพบกันใหม่ในพอดแคสต์ตอนหน้า สาม นาทีเปลี่ยนชีวิต ที่อยากจะพาคุณมาเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นไปพร้อมๆกัน ดูแลใจตัวเองดีๆนะครับ สวัสดีครับ